สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่านะคะ วันนี้นะคะ คุณย่ามอคค่าจะพามาดูมะละกอสดๆ อันนี้ไม่ใช่มะละกอพันธุ์อะไรเลยนะคะ เป็นมะละกอที่มอคค่าคุณย่าหว่านลงมาพอรับประทานแล้วเอามาทำส้มตำแล้วนะคะ ก็หว่านมาที่สวนครัวเฉยๆ ก็เกิดขึ้นมาเองแบบนี้นะคะ เกิดเองเลยนะคะ ทุกคน ดูสิคะดกมากเลยนะคะ เป็นกอเป็นกอเป็นลูกเขาได้จะเป็นกอลงมาเลยนะคะ เนี่ยสวยมากเลยค่ะ ก็เลยเอามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกคนได้ชมกันนะคะ ในวันนี้นะคะ มีทั้งต้นหอมนะคะ ต้นหอมแบ่งแล้วก็มีหอมทุกอย่างเลยนะคะ มีทั้งหอมสะระแหน่หอมแบ่งพริกมะเขือนะคะ มีครบทุกอย่างเลยนะคะ มีอย่างละนิดละหน่อยนะคะ อันนี้ก็สะระแหน่นะคะ ต้นมะละกอเตี้ยๆเองนะคะ เตี้ยมากเลยนะคะ เนี่ยต้นมะละกอต้นเตี้ยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอมนะคะ หอมแบ่งนะคะ หอมที่ไม่ใช่หอมแดงนะคะ จะเป็นหอมแบ่งที่ใส่พวกยำพวกอะไรได้นะคะ ใส่ยำหรือว่าใส่แกงได้ อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่ นี่ก็จะต้นแคต้นมะเขือพวงนะคะ ทุกๆคน นี่นะคะ ก็จะวันนี้นะคะ ตอนเย็นๆก็เลยเอาสวนครัวของมอคค่าคุณย่ามาให้เพื่อนๆ แล้วก็ FC ทุกคนได้ชมกันนะคะ มีทั้งพริกด้วยนะคะ พริกก็กำลังเป็นดอกออกดอกกำลังจะเป็นลูกกันนะคะ มีมะเขือด้วยนะคะ ปลูกตามกระถางนะคะ ที่มีเนื้อที่น้อยก็ปลูกได้นะคะ เราก็สามารถที่จะปลูกในกระถางได้นะคะ อย่างตะไคร้อย่างนี้ก็เอามาเสียบไว้ก็ติดแล้วนะคะ เนี่ยมีมะเขือมีพริกกันนะคะ นี่เป็นส่วนครัวของมอคค่าคุณย่านะคะ ก็สามารถที่จะทำกับข้าวกับปลาได้เวลา จะทำกับข้าวไม่ต้องไปซื้อเขาเลยค่ะ มาเก็บที่สวนครัวของเราได้เลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนมอคค่าคุณย่ายินดีแบ่งปันทุกคนนะคะเนี่ยก็จะมีพันธุ์ด้วยนะคะ หอมแบ่งเลยนะคะ ใครอยากได้ก็ทักเข้ามานะคะ เพื่อนๆทุกคน คลิปนี้นะคะก็จะเอามะละกอที่เป็นสวนครัววันนี้ไฮไลท์ของสวนครัววันนี้ก็คือมะละกอต้นเตี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาทำส้มตำได้ด้วยนะคะ แกงส้มก็ได้นะคะ ต้นเตี้ยมากเลยนะคะ จากพื้นดินมาถึงตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนคลิปนี้นะคะ สั้นๆเองเอาผักสวนครัวมาฝากตอนเย็นๆนะคะ ขอจบคลิปนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจและการติดตามนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ